สารกับมหานครแห่งใหม่ The Mall Lifestore Bangkae กันนะครับ เอาละครับ นี่คือโชว์สุดอลังการนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ เตรียมกล้องมือถือกันไว้ให้ดีเลยนะฮะ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่โชว์สุดอลังการของเรานะครับ นี่คือ Summer Wonder Wave Celebration Show
Just about to I thought the water running at home. Then drove around from the corner we store. All of a sudden they just wanted to know how I really feel. So I just dance. I saw the water running at home. Then drove around from the corner we store. All of a sudden they just wanted to know this is how I really feel. This is how I really feel. So I just danced.
I don't wanna live.
Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. To myself for hours, say that you don't understand.
Say what?
I can take myself.
โอ้โห ทุกคนครับ ส่งเสียงดังให้กับโชว์ของเรานะครับ นี่คือ Summer Wonder World Celebration Show ว้าวโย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 โอ้โห ลูกโป่งเยอะมาก ลูกโป่งเยอะมาก สนุกสนาน พี่เกลเป็นไง โย เย้ส่งเสียงดังๆนะครับให้กับศิลปินดาราของเราอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห ตอนนี้เซเลบหนึ่งท่านของเรากำลังมีความสุขกับลูกโป่งมากเลย โอ้โห โอ้โห นี่ฮะ ผู้บริหารเรายังโอเคใช่ไหม โอ้โห เป็นภาพที่น่าน่ารักมากเลยครับ มองจากมุมสูงลงไป โอ้โห ลูกโป่งนะครับในงาน Grand Celebration ของเรายิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ โอ้โห ตอนนี้เราปล่อยให้เด็กๆได้มีโอกาสสนุกกับ moment ของลูกโป่งเอาระวังแตกนะลูก ไม่กลัวเสียงลูกโป่งแตกใช่ไหมอ่ะส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือ ขยับชิดกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นโชว์ที่อลังการมาก ๆ นะครับ ผสมผสาน production แสงสีเสียง แล้วก็นำเสนอนะครับ การเฉลิมฉลองโฉมใหม่นะครับ ของ The Mall Lifestore บางแคนะครับ สีสันของกรุงเทพตะวันตกออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ส่งเสียงให้กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเอาละครับโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเสียงปรบมือนะฮะต้อนรับคุณสุภลักษณ์อัมพุชนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท The Mall Group จำกัดฝากดูแลพี่แอลนิดนึงนะครับ ลูกโป่งค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ โอเคพี่แอลเดินระวังนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการ toast เฉลิมฉลองนะครับ ในการ Grand Opening นะครับ The Mall Lifestore บางแคอย่างยิ่งใหญ่ ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ ในแถวแรกนะครับ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ เรียนเชิญเลยนะฮะ เราอาจจะใช้เวลาในการจัดเฟรมให้สวยงามตรงนี้กันสักนิดนึงโอ้โหลูกโป่งแน่นมากจริงๆ โอ้โหเหงื่อแตกเลย เอาเอาทิชชู่ เอาทิชชู่ให้ให้น้องหน่อยครับ ให้โปเช่นิดนึงนะฮะ อยู่ทุกโชว์เลยนะครับเอบิเกลได้ลูกโป่งหนึ่งลูกเหรอคะ เอากลับบ้านเหรอคะ ชอบไหมคะ มาแล้วครับผู้บริหารของเรานะครับระวังลูกโป่งนะครับ โอเค เรียนเชิญผู้บริหารนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ร่วมถ่ายภาพเฉลิมฉลองนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการ Toast Celebration เฉลิมฉลองนะครับ ในการ Grand Opening The Mall Lifestore บางแคอย่างยิ่งใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญผู้บริหารนะครับในแถวที่สองนะครับ ผู้บริหารแถวที่สองนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ อาจจะเดินยากนิดนึงนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับฝากพี่ๆทีมงานช่วยช่วยดูให้นิดนึงนะครับ โอเค เอาละครับ โอ้โหช็อตลูกโป่งโปรยลงมาเมื่อสักครู่นี้แบบเป็นช็อตที่สวยงามมากๆเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้หน้าเวทีของเราเนืองแน่นไปด้วยลูกโป่งหลากหลายสีเชิญครับ เชิญครับ
การ
โอเค เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เอาล่ะนะฮะ คนที่ดูผ่านทางไลฟ์อยู่นะครับ Facebook Fanpage The Mall Thailand นะครับ หัวใจรัวๆมาได้เลย รวมถึง YouTube นะครับ ของ The Mall Lifestore บางแคด้วย โอเคฮะ เอาละครับ เชิญครับ เดี๋ยวรอกันอีกสักนิดนึงนะครับ อ่า มาเลยฮะ โอเคครับ นะฮะ อาจจะเดินยากนิดนึงนะครับ ฝากพี่ๆทีมงานช่วยช่วยดูให้ด้วยนะครับ โอเค ครบไหมฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะทำการโทสเฉลิมฉลองนะครับ ในการ Grand Opening นะครับ The Mall Lifestore บางแคกันนะครับ ตอนนี้ โอเคฮะ แจกแชมเปญได้เลยนะครับ ทุกๆท่านนะครับ จะได้รับแชมเปญนะครับ ในการเตรียมตัวโทสเฉลิมฉลองนะครับ ขอเรียนเชิญน้องๆศิลปินดาราทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ บนเวทีเลยนะครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วย เป็นอีกหนึ่งช็อตประวัติศาสตร์เลยนะครับ นี่คืองานเปิดตัว The Mall Lifestore บางแค Grand Opening Celebration นะครับ เชิญเลยครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ โอ้เสียงกรี๊ดดังมาก กรี๊ดใครตรงนั้นกรี๊ดใครคะ พี่กราฟเหรอ ไม่ได้ยินเลย เดี๋ยวเดินไปหานะ โอเค เดี๋ยวรอแจกแชมเปญกันสักนิดนึงนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะฮะเขาดาวเริ่มนับจาก ห้า นะครับ เดี๋ยวรบกวนทุกๆท่านนับดังๆเลยนะครับ เพราะว่านี่คือการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ในการ Grand Opening นะครับ The Mall Lifestore บางแค เอาล่ะ เดี๋ยวเราให้พี่ๆช่างภาพได้จัดเฟรมให้สวยงามกันนิดนึงนะครับ ถ้าได้แล้วบอกนะฮะ โอเค อ่ากูจะมาระวังตกใจ ซี โอ ทู นะครับ ใครที่ยืนอยู่ข้างๆนะฮะ มันอาจจะแบบฟูฟ้าเสียงดังนิดนึง โอเค เอาละครับทุกคนครับ มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่การเฉลิมฉลอง ลืมนะ เดี๋ยวนับเข้าดาวพร้อมกันด้วยนะครับ นี่คือการเฉลิมฉลองนะครับ สู่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ กับ The Mall Lifestore Bangkae Grand Opening Celebration ทุกคนครับ เข้าดาวพร้อมกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือ The Mall Lifestore Bangkae Grand Opening Celebration ฉลอง ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ The Mall Lifestore Bangkae Grand Opening Celebration นะครับ The CapitalOfLifeWonders นะฮะ เรียกว่ายิ่งใหญ่แล้วก็เป็นซีนแห่งความประทับใจมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ เอาละฮะ เฉลิมฉลองเลยครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับ และนี่คือ The Mall Lifestore Bangkae Grand Opening Celebration เย้ เพื่อคลิปและภาพที่สวยงามครับ เอ้าพวกเราขออีกทีครับ เย้ สุดยอด โอเคครับ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ในตอนนี้นะครับสามารถเก็บภาพนิ่งนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ เชิญได้เลยนะฮะ ส่วนพี่น้องศิลปินดาราทุกๆท่านนะครับ ยิ้มหล่อๆ สวยๆ หวานๆ ได้เลยนะครับ โอเค อ่า โอเค กล้องกลางนะครับ ทุกคนครับ กล้องกลางครับ The Mall Lifestore Bangkae เย้ มีพี่ๆช่างภาพคนไหนนะครับ ยังไม่ได้บอกได้เลยนะครับ สามารถเบียดกันขึ้นมาได้เลย เอาละครับ เป็นไงฮะ เรียบร้อยไหมฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับ พี่ๆผู้บริหารนะครับ ขอบคุณเซเลบศิลปินดาราทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวรบกวนพี่แอลอยู่กับเราต่อก่อนนะครับ รวมถึงน้องปอร์เช่นะครับ น้องเนเน่นะครับ พี่ชมพู่แล้วก็น้องกลัฟคณาวุฒิอยู่กับเราบนเวทีต่อก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับว่างานวันนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าความสนุกสนานความบันเทิงยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วติดตามกันให้ดีเลยนะครับ เอาละครับ ส่วนศิลปินนะครับที่ทำการโชว์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวอยู่ถ่ายภาพกันต่อก่อนนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวช็อตแรกนะครับ คุณขออนุญาตนะครับ ศิลปินดาราของเรานะฮะ ทั้งสี่ท่านนะครับ ตรงกลางเวทีนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญพี่แอลนะครับ ตรงกลางนะครับ ช็อตแรกนะฮะ เชิญน้องกราฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญน้องกราฟตรงกลางเวทีได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้พี่เอบิเกลกลับขึ้นมาแล้ว พี่สายฟ้า พี่พายุกลับขึ้นมาแล้วนะครับ เอาละครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามีช็อต พี อาร์ นะฮะ หนึ่งช็อตนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ อ่า น้องปอร์เช่อยู่ด้านนี้นะครับ อ่า พี่สายฟ้า พี่สายฟ้า อ่า เชิญตรงกลางหน่อย โอเค โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวจะเป็นมุมแบบเซลฟี่ลงไปนะฮะ ข้างหลังชูไม้ชูมือได้เลยนะครับ อ่า แขกผู้มีเกียรติด้านล่างนะครับ สามารถชูไม้ชูมือได้เลย เอาล่ะ เอาละครับทุกคนครับ โอเค ข้างหลังนะครับ ชูไม้ชูมือได้เลยนะครับ ช็อตนี้นะครับ เราจะถ่ายจากบนเวทีลงไปด้านล่างนะครับ เชิญนะฮะ โอเคครับ โอเค ช็อตแรกครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ อ่าช็อตแรกครับหนึ่งสองสามเย้หนึ่งสองสามเด็กๆยิ้มหวานหนึ่งสองเก้าอ่ะมองกล้องนี้ครับเย้หัวใจครับหัวใจครับอ่ะทำหัวใจเด็กๆ mini heart ก็ได้ mini heart อ่าโอเคอ่ะระวังลูกโป่งบังหน้านะครับอ่ะหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามเย้ส่งความน่ารักไปถึงทางไลฟ์ด้วยนะฮะโอเคครับถ้าพี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้ภาพนิ่งนะครับที่ตัวเองต้องการแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้บริหารนะครับแล้วก็ศิลปินดาราของเราทุกๆท่านด้วยนะครับเอาล่ะอ่ะวิดีโอดุกดิกได้ครับพี่สายฟ้าพี่พายุโชว์ลูกโป่งหน่อยโชว์ลูกโป่งหน่อยอ่านี่โอ้ยมีลูกโป่งด้วยลูกโป่งสีส้มลูกโป่งสีส้มน้องเกลทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเย้ลูกโป่งสีส้มอยู่ไหนลูกโป่งสีส้มอ่าพี่เกลจุจุหน่อยจุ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 โอเคโอเคนะฮะเอาเฮกันอีกสักรอบนะครับหนึ่งสองสามเย้โอเคนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับผู้บริหารแล้วก็ศิลปินของเราด้วยได้เก็บความภาพความประทับใจบนเวทีกันไปเรียบร้อยนะครับนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของศูนย์การค้าแห่งใหม่ในย่านกรุงเทพตะวันตกนะฮะกับ The Mall Lifestore Bangkae ขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยโอเคอ่าเดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลยนะครับนี่นะฮะต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนสุดเอาอีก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 โอ้โหสวัสดีครับครับครับ
สวัสดีพี่พุทธครับ
สวัสดีครับโอ้แฟนคลับแบบเยอะมากๆเลยทีเดียว เร็ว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 กรี๊ดมากรี๊ดมา ดังอีกดังอีก สุดยอด
พี่ข้างหลังคอจะแตกเลยครับ
อะไรนะ
พี่ข้างหลังคอจะแตก
ข้างหลังคอจะแตกแล้ว โอเค โอเคโหกลัฟครับ แฟนคลับแบบเนืองแน่นมากเลย มีอะไรอยากจะแบบว่า เซฮายทักทายอะไรเชิญเลยครับ
เอ่อก็สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ยินดีที่ได้กลับมาเจอทุกๆคนอีกรอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆที่วันนี้แบบตามให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะครับผมน่ารักมาก
ครับ สุดยอดจริงๆ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้กัฟเขามีแจกดอกไม้ด้วยนะ มีใครได้ดอกไม้กัฟบ้างเปล่า มีไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ๆไปไม่ถึงครับ
ไปไม่ถึงแต่จริงๆ คืออยากแจกให้ทุกๆคนมากๆเลย
ใช่ครับ
นะครับกัฟครับ วันนี้ The Mall Life Store บางแคได้มีการแบบโอ้ปรับโฉมใหม่
ครับผม
เป็นไงบ้างครับกัฟครับพูดถึงความรู้สึกหน่อย
ตื่นตาตื่นใจมากเพราะเอาจริงๆผมเคยมีโอกาสมาที่เดอะมอลล์บางแคเนี่ย
อ่ะฮะ
โอ้ก็
บ่อยใช่ไหม
ไม่เคยหมายถึงครั้งที่ได้มาแบบเคยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมหมายถึงว่า
อ่า
renovate ใหม่ตั้งแต่แบบทั้งห้างอะไรพวกเนี้ยก็คือแบบมันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจ
เนาะน่าเดินเนาะ
มากๆใช่ครับผม
น่าเดินน่าช้อปปิ้งมากๆเลยทีเดียว ถ้าได้ไปเดินช้อปปิ้งกับกลัฟอยากจะพาพี่กลัฟไปช็อปอะไรฮะ ช็อปอะไรนะ เลโก้กลัฟชอบเลโก้เหรอ
ชอบครับ <laughs> ชอบเลโก้ครับชอบชอบชอบต่อชอบอะไรพวกนี้ครับ
ชอบมากเลยใช่ไหม อ๋อ โอเค พาพี่กลัฟไปช็อปเลโก้เนาะ โอเคครับกลัฟครับ วันนี้มีอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมฮะ
โอ้ก็แน่นอนเลยครับผมต้องขอบคุณทางพี่ๆเดอะมอลล์ทุกคนมากเลยครับผมที่ให้เกียรติและกันให้เกียรติเรามาแบบเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้มากๆเลยครับผมเพราะว่าเอาจริงๆเราก็มีโอกาสได้มาเดินช็อปกับทางเดอะมอลล์บ่อยอยู่แล้วแหละแต่ว่าครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานในฐานะ
ครับ ครับ
brand ambassador ด้วย
ว้า
ใช่ครับผมก็ดีใจดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ทุกๆคนมากๆเลยครับ
ว โอเค นี่นะครับมา The Mall Life Store นะ ต้องมี M Card นะฮะ
ถูกต้องครับพี่พุทธ
ครับ ของพี่กัฟนะครับ จะได้แบบว่าส่วนลดอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
นานาเยอะแยะมากมายไปหมด
อ่าใช่ครับผมและวิธีการสมัครเนี่ยง่ายด้วยเพียงแค่ทุกคนเข้า
นะครับ ง่ายมาก
M Card Application แล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลและแค่นี้ก็สามารถสมัคร M Card ได้เรียบร้อย
ใครสามารถโชว์ M Card ขึ้นมาในตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่
นี่มีแล้ว
ไหนไหน ไหน อ๋อ นี่นี่นี่โอ้สุดยอดมาก ไม่มีอะไรให้ครับ
โอ
เอา
้
เอาลูกโป่งไปครับ โยนลูกโป่งให้เขาโยน โยนไป สุดยอด โอเค วันนี้คนเยอะมาก ถ่ายรูปกันหน่อยไหม เราถ่ายรูปครับ แล้วก็ทุกคนบนเวทีกันนิดนึงนะ โอเคไหมฮะ
ได้เลยครับ
พี่ช่างภาพเชิญเลยครับครับ เชิญเลยครับ ด้านหลังครับ ด้วยใครมีแบบว่าคัดหน้ารูปกัฟนะครับ โชว์มาได้เลยนะฮะ โอเคหนึ่งสองสามวู้ฮู้ หนึ่งสองสามรักใคร รักใคร รักแค่ไหน เอ๊ น่ารักมากเลย หล่อนะ เป็นผู้ชายที่หล่อมีเสน่ห์มาก ที่สำคัญเตะบอลเก่งด้วย ผมเห็นลีลาในการกระชากลากเลยนะครับ ในการเตะบอลแมตช์ล่าสุดได้ไปดูกันเปล่า เก่งมากเลยเนาะ วันนั้นวันนั้นกัฟยิงไปกี่ประตู
เออผม
หนึ่งประตู
ผมยิงจุดโทษในเกมให้เข้าครับ
อ๋อยิงจุดโทษ จุดโทษเป็นเรื่องของความกดดันนะฮะโอ้ โอเค โอเคนะฮะ โอเควิดีโอนิดนึงนะครับ โอเค นี่คือศิลปินนะครับ ที่โอ้แฟนคลับเยอะมาก ๆ เลยนะครับ พวกเราครับ ส่งเสียงดัง ๆ ให้กับกลัฟคณาวุฒิ ขอบคุณน้องกลัฟมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่พุทธมากๆครับ
ขอบคุณครับ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ เอาล่ะ จริง ๆ แล้วโอ้อยากให้กลัฟโชว์อีกสัก สามสี่ เพลงนะฮะ แต่เนื่องด้วยศิลปินกลุ่มต่อไปเขา